ให้พอเดแล้วล่ะ
บั้งไฟที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเป็นบั้งไฟของทีมงาน
กับท่านสปต.มริวัน
เฒ่าส่ำน้อยนะครับ
กับทางหนองหยีภูมิใจชื่นใจ กับผลงานของถ้ำแอบ เลวัดปากบ่ได้ มันแน่นอังในสูงอกไฟเดโน ที่เป็นคนมายง
เฒ่าส่ำน้อยนะครับ
ไอ้สวงใจละเท่านี้ พ่อแม่เอ้ยเป็นมาทำแหล่น้อยนั่งสะพอคือแมวป่า เฮ้ยแก่
ทีมงานเฒ่าส่ำน้อยโชคดีโชคหมานนะครับ
ยัง อุ้ยใจยาไปขี่มัน หมุนเลย เหมือนกันมันเอาอุ้ยใจ ยาไปขี่มันเลย
พี่เรื่องบอกเราจากที่สถาน ลูกหลานนั้นเฒ่า ส่ำน้อย ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตก ไกลพ่อประมาณเด้อไม่ต้องไกลแห้ง ขออนุญาตครับที่จุดต้องมองเรียบร้อย ขอที่นั่น เฒ่าส่ำน้อย จงโชคดี
3 2 1ไป ดันไปลูก ดันไป
เดินกันเลย
การเดินทางดีมาก หัวไฟเปิด มีโยกมีดัน โยกหาหมองอยู่หมองนอน
โอ้ ก็ดีมากๆ
หางดี เดินกันไปบ้าง เลสูง
คอยยกคอยหมุนตีไปก็แค่ มากในสมัยเบิ่งกันไป417นั่นคือใคร
เกิดความขึ้นไม่อีกด้วยท่านเด้อ
สุดยอดของการเดินทางนะครับ เขาซ้ำหน่อยนะครับเสียดายแต่ว่ามาคำโพดนะครับ
ขอบคุณตลอด เบา เบา เบาบอลพี่
เบา คอยยกคอยหมุนตีไปแล้วก็แคบ
บางสุดท้ายนะครับขึ้นฐานไปที่เรียบร้อย ก็หลุดเวลาไปนำกันครับบรรยากาศท่านผู้ชมก็ยังเต็มที่เก่านะครับ
โอ้ยมันจะลงง่ายวันละบัด
เบิกไป
เบิ่งกันไปเรื่อยๆแล้วกันเด้อยังไม่ทันสรุปยังไม่ได้เบอร์ครับ
เราหลุดคะแนนกันนะครับ
เขาซ้ำน้อย
เขาบนใหญ่จักเชือก
160แล้ว
ผู้ดอนว่าอะไรครับ บอครับบ่นาสิ
ไปไรบ่ กินน้ำพันหนึ่งเด้อ
ครับไอ้ ที่ไปกับนายกแดงเมื่อกี้นี่บางก้อนเนี่ยมาคุยกันด้วยนะท่านเด้อ
เออ
60,000แถวแรก
300
รอลุ้น
3,000 1,000เด้อ
รอลุ้นเวลานะครับ
1,100เด้อ ได้ราคาเลยได้ราคาเลย
ถามว่าเล่นบ่อยมันทำแล้วบ่กล้ามันมืดแล้ว
กินน้ำ 1,100เด้อ
ย่านเสีย
โอ้เปิดไฟพามาป้าบาบละ
พูด ยังบ่มีตำแหน่งบอกนะครับ
เบาดีเลย
แอดเลย จะแอดไง เจ้าคือบ่โบกข่อย
ด้านขวาของกลุ่มก็กลุ่ม
เฮ้ยแอดครับนี่บ่
เออ สองสามหน่อย
บ่เท่าสำหน่อยบ่หันบ่ แอดบ่ครับ
นี่ เจ้าคือบ่บอกอ่ะ
เอาสักหน่อย
ไล่แอดไล่สอนเลยได้ข่อยนี่เคย
กำลังตัวนี้กำลัง245คะแนนนะครับ
แต่ราคาเท่าไหร่ประมาณเนี่ย
ปีกมันสูงกับเบิ่งกันไปนั่น
48 เบบี้มากๆ
ทั้งนี้ทั้งนั้นความถูกต้อง อยู่กับพ่อแหน่กับพี่น้องนะครับ
คอยยกคอยเบียดเข้าฝ่าเท้า
เห็นเสืออยู่
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
อุตส่าห์ สิทาไล่เฒ่าส่ำน้อยบั้งเดียวเลยเด้
จุดที่เป็นมุมแคบๆเบาๆ
ข่อยบ่ได้มาหา
โยกเข้าเมฆดำ290แล้ว
ดีนะครับ
เจ้าแท้ล่ะเจ้า
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
เจ้า
หัวด้านซ้ายหางด้านขวา หมุนไปสายมาอยู่รูปลักษณ์แบบนี้
นะ10เหรอ10เหรอ
ดำเป็นไล่ขวาง เพราะฉะนั้นตัวนี้390คะแนน
แตกสดใสซับซ่า
ลอยตามลมกันตามลมหัวด้านขวาหางด้านซ้าย เมฆดำเป็นคิ้วๆนะท่าน เมฆดำเป็นคิ้วๆ
สี่อยู่นะครับ
340ผ่านไป
140
ดำเป็นเส้นเคลื่อนตัวเข้าไป ดำแหลมแหลมดำนั้นที่เป็นดำเก็บข้อมูลนะครับ เคลื่อนตัวเข้าไป
เห็นนะครับ
หลุดหลอดมา เคลื่อนเข้ากลุ่มควันไป
ไม่เห็นนะครับ เนื่องจากใส่โกโปร ถ่ายนะครับ
บ่สามารถ ที่จะทำลายอึ่งไข่ได้นะครับ แพ้อึ่งไข่ ตามลงมา ตึม390
390นะครับ เฒ่าส่ำน้อยนะครับได้390นะครับ
บังสุดท้ายท่าน
แสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆนะครับ
กับเบาแหนมนะครับเบาแหนมเอา
สวัสดีครับ
อึ่งไข่มา